โอ้สีอะไรนี่ โอ้สวยลอย สวยลอยสวยลอย โอ้
ยี่ห้ออะไรนี้
อะไรเนี่ย
Xiaomi Redmi 9แกะนี่เลยแกะนี่เลยแกะหน้าจอเลย แกะแล้ว มันจะได้เห็นมันเป็นฟิล์มอยู่
เก็บบอกเป็นดอก
โอเคนี่มันมีความละเอียด13ล้านพิกเซลนะแล้วก็หน้าจอ 6.53 แบตเตอรี่ 5,000 เลยโอ้สุดยอดมาก นี่ก็ G35 นี่ก็ไงอ่ะแกะ นี่ฟิล์มเดี๋ยวก็ซื้อทีหลังไง
โอ้สวยลอย
ใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะกำลังเข้ามือนะก็ไม่ใหญ่มากนะมาเปิดเครื่องดิ
อ่ะเปิดไม่เป็นที่
กดตอนนี้
พ่อนะ
ฮะ
5 นิ้วไง
เฮ้ยไม่ใช่
นี่เหรอเนี่ยลึกขึ้นไปเลยยังไม่ได้สั่งรหัสแต่มันมืดจังอะ นี่แสงแสงนี่ นี่
มันยาวเนาะ
ลองถ่ายรูปดิ กล้อง13ล้าน
เท่าของพ่อไหม
เท่า
อ่ะลองถ่ายรูปพัดลมดิ
เฮ้ยใหญ่กว่า
อ่ะ ลองถ่ายรูปพัดลมดิ
ไหน
นี่พัดลมเนี่ย
กดอันไหนเนี่ย เฮ้ย
ตกลงมันเรื่องอ่ะถ่ายรูปดิชัดไหม โอ้ชัดอยู่นะนี่ยังมืดนะแต่กลางวันน่าจะสวย ชัดอยู่
สี
มันเป็นฟิลเตอร์อยู่ไง ที่ร้านนี้ก็คือเขา activate มาแล้วไงเราก็ใช้ได้เลย
ขาหลาว
เราก็ไม่ต้องงง มันมีรหัสตรงนี้มันจะเป็นสแกนลายนิ้วมือข้างหลังนี้ แล้วกล้อง3ตัวนี้ กล้อง3ตัวข้างหลังนี่แฟลชเห็นไหม
กล้อง3ตัวเลย
โอ้3ตัวเลยเหมือนใน phone เลยสีส้มด้วยนี่หายากมากสีส้มนี่
สีส้ม
หมดเลยนี่หมดเลยนี่คือไปหาที่ไหนนี่คือไม่มีแล้วอ่ะ Shopee ยังไม่มีนี่คือต้องไปหาในลาซาด้าเจอร้านนี้ร้านนี้ไม่มีรีวิวเลยนะแต่ว่าไปเข้าไปดูในร้านแล้วมันก็ยังไงอ่ะมันมีคนซื้อยี่ห้ออื่นไงแต่ว่าเราก็อันนี้มันมีพอดีก็เลยสีส้มหมดแบบโอ้โห แต่มันไม่มีฟิล์มมาให้แล้วก็ไม่มีหูฟังอะไรไม่แต่ว่าเราไปซื้อหูฟังเราไปซื้อทีหลังได้ฟิล์มก็ไม่แพงเคสก็ไม่แพงก็รวมๆกันก็เพิ่มอีก100อะไรเงี้ยทั้งเคสทั้งฟิล์มเดี๋ยวเราลองโหลดเกมมาเล่นดีกว่าโหลดเกม
เฮ้ย
ไม่ลองมาเซตสเปค นี่โหลดเร็วนะโอ้ภาพสวยเสียงชัดสุดยอดเลย เสียงชัดไหมชัดนะ นี่ โอ้โหโอ้โหอย่างลื่น เสียงอย่างดีโอ้โหเล่นได้ทั้งคืนอ่ะนี่ ยอดยอด อ๋อยังไงล่ะ อ๋อชนะไปเลย นี่เล่น Cookie Run Kingdom ก็ มัน lag นะมันอาจจะต้องลดสเปคนะเดี๋ยวลองลดสเปคว่าเล่นได้หรือเปล่า แต่ก็คือมัน lag มากเลย กราฟิกโอ้โหกราฟิก Cookie Run Kingdom นี่คือ กราฟิก โอ้โหจะสดไปไหน เดี๋ยวมาทดสอบวิดีโอ ในที่มืดเป็นไง มาตึ๊ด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 โอ้ใส่อยู่นะใส่อยู่มีซูมได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดู เฮ้ยใช้ได้เลย ช้านิดหนึ่ง นี่ เห็นไหมชัดอยู่ นี่คือกลางคืนนะแต่กลางวันยังน่าจะสวยกว่านี้ สวยอยู่แล้วล่ะ นี่ดู YouTube อย่างชัดนี่คือได้720นะโอ้ HD เลยHD ก็เพียงพอแล้วนะชัดแจ๋วยอด เป็นไงบ้างได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว รู้สึกว่าถนัดมือไหม ถนัดมือมากเลยนะ ลองจิ้มดู ลองเข้า Google ก็ได้เข้า Google เข้า Google โอ้ลองโทรศัพท์ใหม่นะมันมีหลายขั้นตอน อะไรก็ไม่รู้ ตกลงไปก่อนGoogle ใช้ได้นะลองพิมพ์ดิ พิมพ์หาอะไรนี่ เราชนะดิเราชนะ
เฮ้ย
เป็นภาษาตรงนี้นี่ภาษาตรงนี้ นี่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 อย่างนี้ ลองพิมพ์เราชนะหรือว่าเล่นได้ไหมเข้าได้ไหมลื่นปื๊ดไหม อาจจะนงๆนิดนึงแต่ว่าสมราคานะ ราคางบ 3,000 บาท นี่เราชนะจิ้มนี้ได้เลยจิ้มได้เลยตัวใหญ่นะนี่ก็ตัวใหญ่นะลองปรับให้แล้วใช่ไหม
อืมปรับแล้ว
ตัวใหญ่แล้วเห็นชัดไหมยังไงเราชนะได้สิทธิ์หรือเปล่าวันนี้
ได้
ได้สุดยอดเลย โอเคลองจิ้มอ่านสักข้อความหนึ่ง
จิ้มอะไร
นี่จิ้มเนี่ยลองไปอ่านว่าตัวมันใหญ่ไหม
ใช่ตัวใหญ่แล้วอืมอืม
ตัวใหญ่นะมองเห็นนะแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ได้ใช่ไหม
ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้วโอ้นี่ก็ใหญ่แล้วเพราะหน้าจอมันใหญ่แล้วไง 6.53 ที่ร้านเนี่ยโหโหลดแอปมาให้เยอะมากดูดิ เดี๋ยวใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวทิ้งร้านไว้ให้ดูว่าเขาก็พูดดีบริการดีตามข้อมูลดีถามอะไรตอบทุกอย่างก็มีแอปเกมมีแอปหลักๆเขาก็โหลดมาให้เคสแล้วก็ฟิล์มมาให้แม่ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ได้แล้วติดแล้วจะเป็นไงบ้างนะแต่ชอบสีใช่ไหมเพราะว่าชอบสีส้ม สีส้มสวย สีส้มสวยเลยหล่นแล้วหาไม่เจอไงเฮ้ยหล่นแล้วหาเจอไงไม่เหมือนสีดำบางทีมันมองไม่เห็นนี่ไง2ซิมด้วยเห็นไหม2ซิมลองพบความสว่างอยู่ดิเพิ่มแสงสว่างนะนี่มีแฟลชแล้วโอ้ เพิ่มตรงนี้นี่โอ้แฟลชสว่างอยู่นะดูดิสว่างเลย ไว้ส่งเป็นไฟฉายได้อ่ะลองเพิ่มความสว่างนี่ลดลงลดล่าง
เฮ้ย
ลองลดลงลดลง
อืม
อันนี้สว่างสุดเลยลองปรับให้มืดสุดเนี่ยอันนี้จะประหยัดแบต
อืม
สุดยอดโอเคฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเร็ว <laughs> กดไลค์กดติดตามหน่อยครับ <laughs> โอเคปิดคลิปครับใครสนใจก็มาลองมาถามว่าร้านไหนดีแล้วก็มีข้อมูลว่าเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้นะครับโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วจะนอนแล้ว สวัสดีครับ เอทัศแมนแมนรีวิวครับวันนี้เราจะมารีวิวเคสโทรศัพท์นะครับซึ่งเราจะมารีวิวเคสโทรศัพท์ก่อนนะครับที่เป็น 9C นะที่เป็นของคุณแม่นะที่เราซื้อให้นะเดี๋ยวเราจะดูรีวิวเคสก่อนนะฟิล์มกันรอยที่สั่งมาจากสุดเจิ้นนะคือสั่งจากจีนเนี่ยราคามันถูกมากครับ20-30 บาทเองรวมส่งและส่งฟรีด้วยนะถือว่าคุ้มค่ามากๆครับเดี๋ยวเราจะมาดูแบบเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่แบบงบน้อยนะครับแล้วก็ซื้อของดีและถูกนะคือซื้อจากจีนสั่งจากจีน Shopee นะฮะแล้วก็นี่เรามาดูเคสก่อนเลยวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับเรามาแกะกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะนี่เดี๋ยวสัก DSL Shopee เรามาดูเคสว่าจะสวยเหมือนในปกที่เขามาให้หรือเปล่านะใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่มาดูกันเลย นี่โอ้ดูดิ นี่ เคสวิวนะ standing cover เนี่ยสุดยอดเลย Redmi 9C เห็นไหมทุกคน ถูกต้องนะฮะสีม่วงนะ เพราะว่า เคยดูพันทิปมั่งก็บอกว่าสีม่วงเนี่ยมันทำให้เราสบายตานะแมนแมนรีวิวก็อยากให้แม่สบายตานะนี่มีอะไรด้วยมีบาร์โค้ด ที่ใช้ทำอะไรเหรอ ไม่รู้อะไรนะภาษาจีน อาจจะเป็นแอป support ให้การเลือกซื้อครั้งต่อไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูนี่ตัวเคสก็ถือว่าโอ้เวลวาวนะตรงนี้มีฟิล์มให้ด้วยรู้ฟิล์มอะไรนะ อาจจะเป็นฟิล์มบัง ให้เราเห็นว่าเวลากี่โมงแล้วอ๋อมันจำลองว่าตรงเนี้ยสามารถดูนาฬิกาคือมันไม่ได้หนามากเป็นใสๆนะ ข้างหลังก็มีช่องที่สามารถสแกนนิ้วแล้วก็กล้องนะเรามาใส่กันเลยว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ แล้วก็แบบปั๊บโอ้ง่ายมากเลย ดูดีขึ้นนะ ปุ๊บนี่ไง ก็กดดูได้เห็นไหมเวลาโอเคทีนี้เราก็แกะอันนี้ออกเลยเพราะว่าอันนี้เป็นเขาก็ตัวอย่างว่า มันสามารถทำได้นะฮะ นี่ออกปื๊ด ปื๊ดโอ้เวลวาวเลยนะ นี่ก็ติดกลับไป นี่สวยเลยไหมโอ้ดูดีนะเปิดได้ รู้สึกว่าสามารถดูอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน สามารถไว้ตั้งดูซีรีส์ดูข่าวดูการเมืองอะไรได้เลยนะ ตั้งแบบไหนวะตั้งประมาณนี้อ่ะเอาแบบนี้ก็ได้นะ นี่เห็นไหมตั้งได้นะ นี่ตั้งแบบนี้ก็ได้นี่เห็นไหม ตั้งแบบนี้นะพับลงพับออกแล้วก็พับลงแบบนี้ มันแล้วปุ๊บ อ๋อนี้ปุ๊บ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 อย่างนี้เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมานี่ โอเค ใช่ไหมไม่ใช่นี่แบบนี้ก็ได้ก็คือมันก็ทำได้ครับ นี่แบบนี้ก็ได้ โอเค ก็ถือว่าสวยนะฮะแล้วก็ดูดีนะดูแข็งแรงนี่มีปุ่มอะไรด้วย อ๋อนี่ก็บอกปุ่มเร่งเสียงนะตรงนี้มีเครื่องหมายว่าเร่งเสียงเบาเสียงอยู่โอเคปิดปุ๊บไปโอ้มันอ้างได้ขนาดนี้เลยโอ้สุดยอด นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแหม ใส่รหัสได้จิ้มได้นี่ทุกคนจิ้มได้จิ้มรหัสได้ ปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะโอเค ดีปะมันเหมือนฟิล์มที่กันไม่ให้ บางทีเราไปทำงานไงอาจจะขูดขีดได้ <coughs> เยี่ยมถือว่าสวย อยู่ดีนะ เดี๋ยวรอติดฟิล์มอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะ
หลังจากที่เราได้รีวิวเคสไปแล้วก็ถือว่าโอเคเลยเคสสวยงามน่าใช้มากแล้วมาดูครับนี่คือเราติดฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่การเสียเวลาแล้วเราก็มาเล่น Free Fire ดูเลยว่าเล่นได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับนี่โหกระโดดร่มนะครับโหดูไม่ lag เลยนะทุกคนดูเล่นได้สบายมากเลยคิดว่าราคา 3,000 เนี่ยจะเล่นเกมได้ขนาดนี้นะโอเคเรามาดูว่า พี่หมีจะยิงแล้วมันจะกระตุกหรือเปล่า มันก็เดินวนเดินวนเดินวนว่าโอ้โหดูว่าโอ้โหดูลื่นนะฮะดูลื่นดูไม่ lag นะโอ้ยิงยิงโอ้โหยิงยิงนะเก็บของก่อนเดี๋ยวเพื่อนมานะ เมื่อกี้เดินเดินอยู่เพื่อนมาไล่ยิงแล้วฮะโอ้โหพี่หมียังไม่มีปืนเลยนะ โอ้แต่ในเกมนี้ก็มาเล่นกับพี่หมีได้นะพี่หมีก็เล่นอยู่บ้างนะครับนี่ โอ้ยิงดีได้ปืนดีนะปืนอะไรก็ไม่รู้ที่แบบโอ้โหชาร์จกระสุนอัตโนมัติโอ้สุดยอดเลย อ๋อนี่ก็พี่หมีเจอคนแล้วเรามาดูว่าตอนเจอคนเนี่ยมันจะ lag หรือเปล่านะหรือกระตุกหรือเปล่าเนาะโอ้โอ้หลบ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 ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว คือเป็นเกมที่ถือว่าเด็ก ทุกคนต้องเล่นนะเกมนี้คือสเปคไม่สูงแล้วก็ สามารถเล่นได้กับเพื่อนๆที่เยี่ยมยอดมากเลยครับ นี่โอ้วิ่งหานะครับคือตอนที่เราเล่นเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะมีหน่วงๆนิดนึงตอนที่แบบ หมุนตัวเร็วๆหรือว่าทำอะไรเร็วๆนะแต่ว่าถ้าเล่นแบบ ไม่ต้อง อะไรมากนี่คือโอ้โหเล่นกับเพื่อนสนุกสบายเลยนะนี่ แหมยิงก็ไม่แหลกนะทุกคนดูดิ ยิงตายนะฮะยิงตายเลยยิงซ้ำโอ้โหยิงซ้ำยิงซ้อนเลยเนี่ยโอ้โห โอเคโอ้เก็บของก่อน นี่สุดยอดเลยนะมันเล่นง่ายมากทุกคน นี่มันเล่นได้เลยนะทุกคนภาพโอเคนะโอ้กราฟิกสวยเลยนะ โอ้ไม่ธรรมดานะทุกคนใครสนใจไปซื้อได้นะเดี๋ยวพี่มีทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ แล้วก็มีทิ้งเคสทิ้งอะไรเลยทิ้งไว้หมดเลยนะแล้วก็มีอาจจะมีร้านอื่นด้วยนะเพราะร้านโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะครับพยายามหามาให้ทุกคนนะครับ โอเคครับพี่หมี Double Bear แมนแมนรีวิววันนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าพี่หมีจะรีวิวอะไรจะไปไหนนะครับสวัสดีครับ